สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวทางของแอดยายแลนะ ซึ่งแอดได้มาปันอยู่ สอง ฉบับนะคะ แนวทางของอ่าคู่โต๊ดบนแอด mook นะ แนวทางของแอด Yaowalak นะคะ แนวทางของอ่าแอดหนุ่มสุพรรณเป็นฉบับงบน้อยนะ แนวทางของแอดกิตกฤษซึ่งเป็นแนวทางล่างขวัญใจมหาชนนะคะ แนวทางของมหาทักษา แนวทางของแอดน้ำค้างเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางล่างนะคะ แนวทางของเลขดับสิบในบนแอดนาคิโน แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับสิบในบนแอด mook นะคะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของยายแลนะคะฉบับแรกก็จะเป็นชุด สอง ตัวรูปภาพแบบนี้เนาะงวดที่แล้วก็เข้าที่เป็น สามหก สอง ตัวล่างตรงๆนะคะ ในงวดนี้ให้มาเรียบร้อยนะคะนี่ ให้มาก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด เจ็ดห้า สามหก หกเจ็ด สี่หก แล้วก็ สี่สาม นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้ชุดสองตัวนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะยายแลนะอ่ะต่อมาค่ะแนวทางฉบับที่สองฉบับนี้เป็นแนวทางชุดสามตัวนะคะ ให้มาทั้งหมดแปดหางนะอ่าก็จะมี หกห้าสาม แปดห้าสี่ แปดห้าหก สามหกเจ็ด สี่สามหก สี่ห้าเจ็ด เจ็ดสี่หก แล้วก็ เจ็ดห้าสอง มีตัวไหนที่ชอบไหมคะยายแลงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราลุ้นกันนะคะ ชุดสองตัวและก็สามตัวนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอด mook นะคะ ซึ่งเป็นฉบับคู่โต๊ดบนนะสำหรับงวดแล้วเข้าคู่โต๊ดบนที่หกเจ็ดใช่ไหมอ่าสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะ แคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะคะ งวดนี้นะคะอ่าเลขเด่นนะคะ เลขเด่นชนที่สองกับสี่นะคะ ให้สองตัวมาตามนี้นะคะ แคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะอ่าก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สองสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าแปด ตามนี้นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกมาลุ้นกันแนวทางของคู่โต๊ดบนแอด mook นี้นะ แคปหน้าจอไปนะคะ ท่านที่รอหรือว่าตามหาอยู่ลงให้เรียบร้อย ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอด Yaowalak ต้องบอกว่าเจ้านี้ไม่เห็นเป็นน่าจะเป็นปีสองปีเลยนะคะอ่ะในงวดนี้แอดได้มานะแนวทางให้ แนวทางเลขเด่นฟาดที่หนึ่งกับสามนะคะสองตัวนั้นนะคะให้มาก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สาม เจ็ด และ สอง เจ็ด ให้เน้นหนักๆที่หนึ่ง สาม เน้นรองลงมาคือหนึ่ง เจ็ด นะคะและให้ชุดสามตัวมาสี่หางก็คือ สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ สาม สอง เจ็ด นะคะงวดนี้จะเป็นไงจะเข้าไหมลุ้นกันนะคะแอด Yaowalak นะอืม แคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ แอดหนุ่มสุพรรณนะสำหรับฉบับนี้นะคะก็จะเป็นชุดงบน้อยเพิ่มเติมมานะคะ ให้มาคือ แปดสามสี่ นะคะ แปดสามสี่ นะ อย่าลืมตัดนะ อาจจะเป็น แปดสามแปดสี่ หรือว่า สามสี่ ก็ได้นะคะ เพิ่มเติมมาอย่างไรนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนแอดก็จะลงให้นะคะ หรือแนวทางไหนที่ได้ข้อมูลมา เพิ่มเติมอีกนะก็จะลงให้อีกนะคะ แคปไปนะคะ อันนี้คือชุดงบน้อยนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของมหาทักษาสำหรับเจ้านี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่นนะคะ สามารถจับคู่ได้ สามารถจะสามตัวได้นะ และทำเป็นเลขเด่นเลขวิ่งได้ด้วยนะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่ามหาทักษา เจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะอ่า ต่อไปนะคะ อ้าว แอดได้อ่านให้ฟังหรือยัง หกศูนย์ห้าเจ็ดเก้า หกศูนย์ห้าเจ็ดเก้า นะคะทำเป็นเลขเด่นเลขวิ่งทำเป็นสามตัวสองตัวนะอืม <laughs> ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแอร์กิจกฤษซึ่งเป็นแนวทางล่างขวัญใจมหาชนนะสำหรับทางบนนั้นแอร์ได้ลงให้ไปแล้วนะคะ สามารถที่จะย้อนดูได้เลยนะ อ่าให้มาในงวดนี้นะคะก็จะมีเอ่อศูนย์หนึ่ง สองเก้า สามแปด สี่เจ็ด ห้าหก ศูนย์สาม หนึ่งสอง สี่หก ห้าแปด หกเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า แล้วก็สี่สี่นะงวดนี้นะคะก็ลุ้นกันว่าจะเข้าอ่าหรือเปล่านะในทางล่างขวัญใจมหาชนนี้นะ ฉบับนี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ อ่าแอดน้ำค้างซึ่งเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางล่างนะคะอ่าให้มาในงวดนี้นะคะ อ่าเลขเด่นก็อยู่ตามนี้นะ <laughs> เลขเด่นนะคะ ให้มาคะก็คือ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะแล้วให้ชุดที่เป็นสองตัวล่างมานะคะก็จะมี อ่า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม สอง สี่ และก็สอง ห้า นะคะแอดน้ำค้างเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางล่างนะคะอืม เลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะสำหรับแนวทางไหนที่อ่าแอดได้นำมาแบ่งปันนะคะ ต่อไปนะคะเรามา ดูที่แนวทางเลขดับนะเริ่มที่เลขดับของแอดนาคิโนเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนที่แล้วให้มาคือเลขเจ็ดนั้นไม่ผ่านนะคะใช่ไหมเพราะว่าเจ็ดอยู่ที่หลัก หลักหน่วยบนนะสำหรับในงวดนี้ให้มาดับสิบหน่วยบนที่เลขแปดนะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่านะแอดก็นำมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับท่านใดที่ขอแนวทางเข้ามานะคะว่าจะเป็นแนวทางเลขดับหรือแนวทางที่เป็นเลขเด่นสองตัวก็ว่ากันไปนะคะถ้าได้มาอย่างไรเนี่ยแอดก็จะลงให้นะคะ อืม แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางเลขดับของแอดมุกซึ่งเป็นแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนนะคะอ่าสำหรับคนที่แล้วนั้นผ่านไหมออกอะไรนะงวดที่แล้วออกแปดเจ็ดนะคะผ่านเนาะสำหรับงวดนี้ก็ให้ดับสิบหน่วยบนอยู่ที่ ห้าหกหกห้า ศูนย์สาม สามศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า สามสี่สี่สาม สามเก้าเก้าสาม และห้าแปดแปดห้านะคะซึ่งดับตรงๆนะคะดับตรงๆเท่านั้นนะคะอ่าค่ะสำหรับในงวดนี้ก็มาดูกันนะคะว่าจะผ่านอีกไหมสำหรับได้ดับสิบหน่วยบนแอดมุกนี้นะคะแคปหน้าจอกันไปแผนที่เราเจ้านี้อยู่ไหม สำหรับเลขดับนะคะแอดจะลงไว้ที่ท้าย อี พี นะคะแต่บาง อี พี อาจจะไม่มี ท่านที่ชอบหรือว่ากำลังตามหาอยู่แอดก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าค่ะ อี พี นี้นะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ท่านท่านใดที่ดูชอบแอดฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางใหม่แนวทางเดิมนะแล้วก็แนวทางที่แอดชอบในแต่ละงวดนะคะสำหรับในงวดนี้ อ่าแอดซื้อลอตเตอรี่คือลงท้ายด้วยสองศูนย์ นะคะอ่า ตัว ท้ายสามตัวนี่จำไม่ได้นะคะจำได้แค่สองศูนย์ <laughs> อ่าเท่านี้นะคะแอดซื้อเท่านี้นะสำหรับงวดนี้นะคะ ซื้อพอได้อ่าเสี่ยงโชคนะคะถ้าซื้อเยอะเกินไปเนี่ยก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะไม่มีกินกันไป <laughs> ค่ะอ่าแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับในวันนี้ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะเปียกๆกันทุกๆคน <laughs> สวัสดีค่ะ